เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok M Eternal Love นะครับวันนี้มา collab กับ DanMachi นะครับการ collab นะครับเพื่อเอาตัวละครจาก DanMachi เข้ามาในเกม ROM เป็นคอนเทนต์พิเศษนะครับให้ผู้เล่นได้สะสมนะฮะออกผจญภัยร่วมกับฮีโร่จาก DanMachi จริงๆนะครับ collab DanMachi นะครับจะเอาในส่วนของเบลนะครับไอ ฮิสเทียแล้วก็เฟย่านะครับจะมาร่วมเดินทางบนโลกมิกาเนาะโลกของ RO นะครับเพื่อผจญภัยตามธีมของ collab นะครับมีอะไรใหม่บ้างนะจาก collab นี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ class costume กิจกรรมนะครับแล้วก็มีฮีโร่ job class ใหม่นั่นเองนะครับ พระเอกของเรานะครับเบลคานอนนะครับก็จะใช้มีดทิเทียนะครับเป็นอาวุธพิเศษนะครับการโจมตีที่รุนแรงแล้วก็หลากหลายนะครับ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับกับไอ้วอลเลนสไตน์นะครับมี skill พิเศษโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็สามารถโจมตีพายุหมุนด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือสไตล์นะครับเฉพาะของ collab DanMachi นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับเกม MMORPG การสะสมนะฮะ costume นะครับตัวละครพิเศษบอกเลยว่ายิ่งไม่ควรพลาดนะครับอยากให้ลองฮีโร่สายพิเศษ costume พิเศษนะครับที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนกับคลาสอื่นๆใน RO นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าความรู้สึกใหม่เนาะทั้งในเรื่องของ skill อาวุธแล้วก็รูปลักษณ์ต่างๆนะครับไปครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรายละเอียดแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับซึ่งใครที่นะครับยังไม่ได้โหลดมาเล่นนะก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใต้คลิปนะครับแล้วก็การเก็บคลาสเนี่ยนะครับไม่ยากเลยนะครับไปเก็บ ในส่วนของ job นะครับเนี่ยเลเวลนะฮะให้ได้เลเวล40 ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะปลดคลาสนะครับซึ่งเก็บแป๊บเดียวครับโอ้โหแล้วก็เกมเนี่ยนะครับมีในเรื่องในการสอนเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยเก็บ quest เหลืองนะครับทางด้านขวานะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนคลาสนะครับพอเปลี่ยนเสร็จแล้วนี่นะฮะก็จะ แบบผมเลยนะนี่ฮะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมนะครับก็สามารถเข้าได้ที่กิจกรรมที่เป็นรูปแมวเลยนะครับคำว่า Hotspot เนาะนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะครับของขวัญก่อนนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นของขวัญให้ทิปนะครับซึ่งครั้งแรกที่เราเข้ามาใช่ไหมเราก็จะได้รับฟรีเลยนะครับนี่ในส่วนของนะครับเหรียญ DanMachi นะฮะเป็นเหรียญ DanMachi กาชานะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เพิ่มนะครับเนี่ยก็จะสามารถสะสมนะครับการเติมเงินได้นะครับเนี่ยเหรียญแมวนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของเหรียญอีกเนี่ยอันนี้300ให้มาครั้งแรกเนี่ย30นะครับแล้วถ้าเติมครบเนี่ย9 USD นะครับนี่ตรงนี้จะได้เหรียญ ในส่วนของ DanMachi นะเหรียญกาชาอีก300นะครับซึ่งเราสามารถเอาไปสุ่มนะครับ costume เท่ๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเติมเพิ่มนะฮะเป็น19 US นะครับแล้วก็นะครับการที่เราเติมนะ49 US นะครับตรงเนี้ย เรานะครับจะสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะปลดล็อกในส่วนของอาชีพนะครับเบลคาเนลหรือว่า จะปลดล็อกนะครับฮีโร่ในส่วนของไอวาเลนไทน์นะครับอันนี้คือสามารถปลดได้เลยแล้วก็ ถ้าเติมถึงนะฮะ99นะครับตรงนี้เพื่อนๆจะได้อีก50ก้อนนะครับโอ้โหบอกเลยว่านะครับสามารถเอาไปสุ่มของที่อยากได้กันเลยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การ์ดนะครับการ์ดของไอซ์แล้วก็ของเบลนะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงแล้วกันเนาะในส่วนของแพ็คนะครับแพ็ค L เนี่ยนะครับก็จะเรียกว่าสามารถปลดล็อกอาชีพได้เลยนะครับถ้า จะอยู่ประมาณ 1,375 บาทนะครับส่วนแพ็ค XL เนี่ยก็จะเป็น Magic Stone 50 อันตรงนี้ครับ50 ก้อนตรงนี้เอาไว้แลกการ์ดได้นะครับเนาะก็มูลค่าประมาณ 2,600 นะครับ70 บาท ส่วนสำหรับนะครับหินวิเศษใช้อะไรได้บ้างเนาะนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะเพื่อนนะ เรามาที่กระเป๋านะครับนี่เลยแล้วก็ถุงเงินตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่จิ๊กซอว์นะรูปตรงนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นว่าหินวิเศษนะอันนี้ผมมีอยู่5แล้วนะครับ กดใช้ครับผมอันนี้ก็จะมีนะครับในเรื่องของการ์ดให้เราแลกนะดูด้วยกัน2ใบก็มีการ์ดของเบลคาเนลนะครับนี่ในส่วนของการ์ดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ซึ่งความสามารถนะบวกที่15นะครับเมื่อหัวเครื่องประดับนะครับมี refine นะบวก1นะจะเพิ่มนะครับ cri 3เนาะนะครับแล้วก็เมื่อใช้ skill เวทโจมตีนะครับจะมีโอกาส 10% ที่จะติด critical นะครับสร้างความเสียหายเวทนะครับเป็น cri damage อีก150เลยนะครับ ทุกๆ6นะครับเนี่ย cri นะฮะจะเพิ่มขึ้น 1% เนาะความเสียหายของเวทนะครับจาก cri damage เนี่ย ผลเพิ่มนะครับความเสียหายจากในส่วนของ cri แล้วก็ไม่ทับซ้อนกันด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นการ์ดที่ดีมากๆเลยนะครับใครที่เล่นเบลเนี่ยนะครับก็บอกเลยว่านะคนมีการ์ดใบนี้นะครับส่วน ไอ้นะครับ วาเลนสไตน์นะอันนี้เป็นในส่วนของ การเพิ่มความเสียหายขั้นสุดท้ายนะครับนี้บวก10แล้วก็หลังจาก Move Speed นะครับการเคลื่อนไหวเนาะ 100% นะครับทุกการเพิ่มขึ้นของ Move Speed 10% นะครับอันนี้ความ เสียหายสุดท้ายจะบวก1นะครับแล้วก็เพิ่มได้อีก 15% นะก็เรียกว่าดีทั้ง2ใบเลยนะครับ เนาะมาดูสัตว์ขี่กันบ้างนะครับผมนี่เลยครับผมนะ สัตว์ขี่อันนี้นะครับก็จะได้ Move Speed นะครับนี่เนาะพื้นฐานก็คือ25นะครับก็เรียกว่า ตัวนี้ค่อนข้างแจ่มเลยนะเพื่อนๆนะจากนั้นยังไม่พอนะครับยังมี costume นะครับ ให้เราได้แลกกันด้วยนะในเรื่องของแฟชั่นนะครับของเบลคอนเนลนี่ก็เป็นชุดของเบลนะครับนี่เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสวยๆเลยนะแล้วก็มีของฮิสเทียนะครับ มีของไอซ์นะฮะ วาเลนสแตนนะครับแล้วก็มีเฟย่านะครับนี่4ชุดนะครับ ให้เราได้แลกกันเนาะนะครับแล้วก็จะมีทรงผมด้วยนะทรงผมก็จะมีทรงผมของฮิสเทียนะครับทรงผมเฟย่านะครับแล้วก็มีนี่เลยนะมีกระเป๋านะครับแล้วก็มีเฟย่าทั่วไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเก็บนะครับก็สามารถมาแลกได้เลยเนาะตรงที่กระเป๋านะครับนี่แล้วก็ เชงนะครับแล้วก็รูปจิ๊กซอว์เนาะนะครับซึ่งถ้าเกิดของใครนะครับที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยให้เพื่อนๆไปรับ quest ก่อนมี quest สีชมพูขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ การสุ่มกันดีกว่านะครับ การสุ่มเนี่ยสามารถที่เข้ากาชาเชื่อมโยงนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีชุดนะครับนี่เขาจะบอกเลยนะว่าแฟชั่นนะครับเบลคาเนลนะครับนี่ก็ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ลองใส่ได้ดู ได้ด้วยนะครับหล่อเลยไหมนี่ผมใส่เข้าไปนะโอ้โหแล้วดูถือมีดฮะ นี่นะครับสวยเลยแล้วก็มีของฮิสเทียนะครับนี่เป็นสาวสวยครับ ชุดขาวมาเลยนะฮะ ของไอซ์นะครับดูของไอซ์บ้างนี่ของไอซ์ก็จะแบบว่าเป็นอัศวินนะครับโอ้โหเป็นชักดาบออกมา ยังสวยเลยครับเพื่อนๆแล้วก็เฟย่าครับเฟย่านี่จะออกแนวเซ็กซี่นิดนึงนะผมลองใส่ให้ดูนี่เป็นไงล่ะโอ้โหน่ารักเลยใช่ไหมล่ะนะครับมีทรงผมด้วยนะนี่ทรงผมของฮิเทียนะครับโอ้ย สวยเลยนะครับเข้ากันได้ดีนะครับแล้วก็มีทรงผมของเฟย่าด้วยครับเฟย่าแล้วเดี๋ยวผมไปใส่ นี่เนาะชุดของเฟย่านะครับ ถ้าเกิดเราใส่ชุดฮิเทียใช่ไหมแล้วทรงผมของฮิเทียก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะน่ารักไหมโอ้โหแจ่มเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถสุ่มได้นะนี่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ สัตว์นะครับนี่เป็นไงเท่เลยนะครับอันนี้สามารถสุ่มได้นะครับ ซึ่งในการสุ่มนะครับก็จะใช้เหรียญเนาะในการสุ่มนะครับเป็นเหรียญแมวเนี่ย เหรียญแมวนะครับรางวัลต่อเนื่องถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่ม1ครั้งนะครับก็จะได้ในส่วนของ DanMachi กาชาไปนะครับ2ครั้ง5ครั้งเนี่ยนะครับก็จะได้ในกล่องเลือกนะทรัพยากรขั้นสูงนะครับ ก็สามารถใช้เลือกได้ว่าจะเอาผนึกศักดิ์สิทธิ์นะครับแร่เวทนะครับแล้วก็แก่น ผลึกความทรงจำนะครับนี่เลือกเอาได้เลยว่าจะเอาอะไรนะครับ แล้วถ้าเกิดไป10ครั้งครับผมนี่10ครั้งนะครับก็จะสามารถนะครับเลือกในการปลดล็อกนะครับอาชีพฮีโร่นะครับว่าจะเอาเป็นเบลคาเนลนะครับหรือจะเป็นของ ไอซ์นะครับนะปาเลนไทน์ได้เลยนะครับว่าจะของใครนะครับ20ครั้งก็ยังสุ่มได้อีกนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดนะครับใครที่มีเหรียญ DanMachi ตรงนี้นะก็สามารถสุ่มได้เลยครับนี่ผมมีอยู่30เหรียญพอดีอ่ะผมลองสุ่มให้ดู มาดูกันว่านะครับผมจะได้อะไรเอ่ยไปครับปึ๊บนี่ฮะ จากนั้นก็กาชาหมุนฮะ นี่นะครับโอ้โหผมได้เซนนีมาทุกคนนะครับเรียกว่าร่ำรวยเลย <laughs> อ่ะนะครับการสุ่มก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าของใครเนี่ยสุ่มไปแล้วนะครับยังไม่พอใจ นะครับเพื่อนๆสามารถมาที่ฮอตสปอตตรงนี้นะแล้วก็เติมแพ็คตรงนี้เพิ่มได้นะครับในเรื่องของของขวัญให้ทิปนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไปเลยนะ1อันนะนี่สามารถเลือกได้เลยนี่ปรับย่อดูด้วย ได้นะครับว่าเท่ประมาณไหนนี่นะซูมเข้าซูมออกนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมีกิจกรรมด้วยนะเพื่อนๆนะอยู่ใน DanMachi นะครับตรงนี้ DanMachi เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นก่อนได้นะครับก็จะมีในเรื่องของ เนี่ยเพื่อนๆต้องกดเข้าร่วมกันนะ นี่ครับก็จะมีในส่วนของไอซ์เนาะนะครับให้ลองนะให้ลอง skill ก่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดเอ๊ะ ลองไปเล่นไอซ์แล้วนะครับไม่อยากลองเล่นเบลเนี่ยนะครับก็ไปลองดูได้อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่น ไอซ์ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับลองใช้ครับผม นี่นะครับเมื่อเราลองใช้เข้ามาแล้วนะ นี่ครับ ก็มี skill นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill พายุนะ ครับ ให้ได้ลองเล่นกันเนี่ย skill ก็จะประมาณนี้ นี่ครับผมนี่ใส่พื้นที่ครับฟึบนี่เป็นไงพายุนะฮะ เรื่องประสบการณ์ครับผมนี่เรามาลองกันดีกว่านะครับ นี่สามารถนะครับใส่พายุใส่พื้นที่ได้เลยนะครับ ดู นี่ฮะ นี่แล้วก็การเคลื่อนที่นะครับที่มี move speed ที่รวดเร็วนะครับนี่ ครับแล้วก็เรียกพายุนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการสร้างพายุนะเพื่อนๆนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ การวาง skill นะการเรียกพายุลงมานะครับ บอกเลยว่าต้องมีนะแล้วก็นะครับในส่วนของชุด costume เนี่ยสวยมากนะครับดูดิโอ้โหเรียกว่า เป็นแนวอัศวินเลยนะแนวอัศวินผู้หญิงนะครับ นี่วางลงพื้นนะโอ้โห ทุกคนดูดิ ดู damage นะ แล้วก็เล่นง่ายด้วยนะเนี่ยวางลงพื้นครับปึ๊บ นี่ครับผมโอ้โห อ่ะถ้าเกิดว่าเราลองจนพอใจแล้วนะก็สามารถกดออกตรงนี้ได้เลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูของเบลกันบ้างนะครับว่า skill เป็นยังไงกันบ้างเนาะ นะครับเดี๋ยว ลองเข้าไปดูในส่วนของเบลกันบ้างครับ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นตัวพระเอกของเรานะครับ บอกเลยว่า เท่มากนะครับ นี่มาแล้วนะครับผมเอาไปรับ quest ก่อนไปรับ quest ก่อนในการลองนะครับ เนี่ยเริ่มประสบการณ์ครับผมมาแล้วฮะ นี่เนี่ยโอ้โหดู skill ฮะโอ้โหเพื่อน skill ไฟโคตรเท่อะเฮ้ยผม เบลนี่คือได้เลยนะนี่ฮะโอ้โหดู skill ครับ นี่ครับฟึบ นี่ก็มีแสงวูบวาบด้วยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยนี่ก็เป็น skill ไฟนะครับซึ่งสามารถวางได้นะครับนี่ โอ้โหนะฮะแรงจัดเลยนะครับนี่ สมก็เป็นพระเอกจริงๆนะฮะดูดิ เนี่ยสามารถวางได้เลยนะ <laughs> วางตรงไหนนะครับ skill อลังการมาก เนี่ย ปึ้มโอ้โหไม่ดูดินะครับ นี่เจตจำนงนะฮะไม่ย่อท้อนะครับนี่ skill หมู่ฮะ เนี่ย skill ก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนนะซึ่งผมลองแล้วชอบมากเลยชอบตัวเบลมากเลยดู skill โอ้โห วงกว้างรุนแรงฮะนี่หรือจะเป็น skill fire นะครับ fireball นะครับยิงเข้าไป แล้วดูดิมีออร่ารอบตัวด้วยนะสวยมากนะครับ นี่ แสงวูบวาบนะครับนี่ดูแสงวูบวาบนี่ผมชอบ skill อยู่2 skill หลักๆเลยนะนี่ฮะ เดี๋ยวดูการวางไฟครับ <laughs> ปุ้งนะฮะ โอ้โหเป็นไงครับ เท่ไปเลยนะครับอ่ะเมื่อเราชอบแล้วนะครับเราเลือกคลาสที่จะเล่นเนาะ นะครับมีในส่วนของกิจกรรมด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะซึ่งนะครับในส่วนของคลาสเนี่ย นี่ครับอยู่ที่เดิมเลยนะ DanMachi นะครับก็จะมีในเรื่องของเบลคาเนลนะครับผม อันนี้มีเวลา 29 วันเนาะนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเรื่องของการสุ่มนะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถสุ่มได้ถึง200 ครั้งเชียวนะครับโดยใช้ 30 เหรียญแมวเนาะนะครับทำอะไรบ้างครับเบลคาเนลนะครับก็ความสามารถนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นไปถึงนะครับระดับ1เนี่ยก็จะปลดล็อกของรางวัลตามนี้เลยครับนี่มี ฮีโร่ถึงระดับ2นะครับระดับ3ระดับ4ระดับ5นะครับระดับ6เนาะแล้วก็ระดับ7นะครับวันแรกเนี่ยก็จะได้เป็น login ช่วงกิจกรรมนะครับแบบผมเลยนะครับวันนี้ถ้าเราเลือกเบลนะก็จะเก็บ quest นะครับเก็บให้ครบถึงระดับ7นะครับ ต่อไปครับผมนะในส่วนของ ไอวอลเลนสไตล์นะครับนี่นะรับก่อนนะ1อันนะครับของขวัญปุ๊บ แล้วก็นะครับก็เป็นการเล่นนะฮะให้ถึงระดับ1 2 3 4 5นะครับ6 7นะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถเล่นได้ทั้ง2 job เลยนะ2คลาสเลยนะครับว่าเผื่อแบบอยากสะสมไงเฮ้ย collab ไม่ได้มากันบ่อยๆนะเพื่อนๆนะยิ่งเป็น collab สวยขนาดนี้นะครับเนี่ยก็เก็บได้หมดเลยนะทั้งเบลนะครับแล้วก็ของ ไอซ์นะครับ ถ้าเกิดใครที่ อยากเก็บหมดนะก็สามารถนะครับมากดตรงนี้ได้นะ49 US นะครับนี่ก็จะได้เลือก1อันเนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถไปสุ่มในส่วนของกาชาเชื่อมโยงได้นะครับตรงนี้ก็จะได้อีกเหมือนกันนะครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะเพื่อนๆนะครับในส่วนของนะครับดันใหม่กาชาเชื่อมโยงแล้วก็ของขวัญก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์ด้วยนะครับให้เราได้ไปเล่นกันนะครับในส่วนของอีเวนต์DanMachi นะครับนี่ก็จะมีนะครับในเรื่องของการปลดล็อกนะครับการทำภารกิจนะครับดวงดาวการเปิดกาชาเชื่อมโยงนะผมทำสำเร็จไปแล้วนะครับแล้วก็มีการได้รับนะครับหินเวทมนต์นะครับนี่เมื่อทำเสร็จนะครับเพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของความคืบหน้าจิ๊กซอว์นะครับตามนี้เลยนะก็จะได้เหรียญ กาชานะครับได้ของรางวัลนะครับนี่เป็นคาร์ดรูนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นกล่องของขวัญนะครับนี่ก็จะมีโอกาสได้รับนะเส้นนี้นะครับหรือว่าเหรียญต่างๆเนาะนะครับภายในเกมนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับ collab นี้ใครที่ชอบนะฮะ collab นะครับยิ่งตอนนี้ collab กับ DanMachi ด้วยนะครับก็บอกเลยว่า ไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเลือกเล่นคลาสไหนกันบ้างหรือว่าเอาทั้ง2คลาสเลย costume นะครับจัดเต็มหรือเปล่านะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องบู Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ